ข้อ 4 เขาบอกว่าในโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับนักเรียนทุกคนต้องได้รับการฝึกพิเศษอย่างน้อย1ประเภทได้แก่การฝึกยิงปืนการฝึกกระโดดร่มและการฝึกต่อต้านการก่อการร้าย ปรากฏว่ามีนักเรียนเลือกฝึกยิงปืน 70% ฝึกกระโดดร่ม 30% ฝึกการต่อต้านการก่อการร้าย 40% แต่มีนักเรียนที่เลือกฝึกยิงปืนและฝึกกระโดดร่ม 15% เลือกฝึกยิงปืนและฝึกการต่อต้านการก่อการร้าย 20% เลือกฝึกกระโดดร่มและฝึกการต่อต้าน การก่อการร้าย 10% และมีที่เลือกฝึกทั้ง3ประเภท 5% อยากทราบว่ามีนักเรียนร้อยละเท่าใดที่เลือกฝึกประเภทเดียว นะครับอันดับแรกเรามาดูก่อนว่าตอนนี้นะครับโจทย์เขาให้อะไรเรามาบ้าง พี่กำหนดเลยนะครับกำหนดว่ายิงปืนคือ A ก็แล้วกัน ฝึกกระโดดร่มเนี่ยคือ B และสุดท้ายฝึกการต่อต้านการก่อการร้ายเนี่ยคือ C นะครับ ตอนนี้เรารู้ว่า NA นะครับคือเท่าไหร่ครับ NA เนี่ยคือ70ถูกปะ NB นะครับคือ30และ NC คือ40รู้อะไรอีกบ้างครับ NA intersect B ถูกปะนะครับ ฝึก ยิงปืนและฝึกกระโดดร่มเนี่ยเท่ากับ15อะไรอีก NA intersect C เท่ากับเท่าไหร่ครับฝึกยิงปืนและก่อการร้ายเนี่ย ต่อต้านการก่อการร้ายเนี่ย20นะครับ NB intersect C ฝึกกระโดดร่มนะครับและต่อต้านการก่อการร้าย เท่าไหร่เอ่ย10นะครับ และเลือกฝึกทั้ง3ประเภทนั่นคือ N A intersect B intersect C เท่ากับ5อยากทราบว่ามีนักเรียนร้อยละเท่าใดที่เลือกฝึกประเภทเดียวข้อนี้นะครับพี่ก็ใช้วิธีการ เขียนลงในแผนภาพเวนออยเลอร์เหมือนเดิมเนาะน่าจะเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยเนาะ วงกลมบนให้เป็น A นะครับซ้ายเป็น B และขวาเป็น C ใส่ข้อมูลที่เรารู้ลงไปครับตอนนี้เรารู้ว่า A intersect B intersect C นะครับคือส่วนที่ทับซ้อนกันตรงนี้คือ5 A intersect B ต้องมี15ถูกไหมดังนั้นส่วนนี้เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ10 A intersect C ต้องมี20นะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ15 B intersect C ต้องมี10นะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เหลือ5ไอ้ส่วนที่โจทย์ต้องการถามหาเนี่ยคืออะไรครับนักเรียนร้อยละเท่าใดที่เลือกฝึกประเภทเดียวนะครับคือ A ก็เลือกฝึก A อย่างเดียวนะครับคือฝึกยิงปืนก็ฝึกยิงปืนอย่างเดียว ฝึกกระโดดร่มก็ฝึกกระโดดร่มอย่างเดียว ฝึกต่อต้านการก่อการร้ายก็ฝึกต่อต้านการก่อการร้ายอย่างเดียวนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับคือสิ่งที่โจทย์ถามหา ดังนั้นฝึก A อย่างเดียวนะครับจะได้เท่ากับเท่าไหร่ น้องก็นำ70 ถูกไหม NA คือ 70 นะครับ ลบแต่ละส่วนออกลบ10ลบ5ลบ15เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ 40 นะครับ นี่คือฝึก A อย่างเดียวนะครับ คือฝึกยิงปืนอย่างเดียว มาดูตรง B บ้างนะครับ จาก B ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 30 ลบนะครับ ส่วนที่ทับซ้อนกันออก 10ลบ5ลบ5เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 10 นะครับ นี่คือฝึกกระโดดร่มอย่างเดียว สุดท้ายนะ คือฝึกต่อต้านการก่อการร้าย เดิมเนี่ยทั้งหมดมี 40 คน ลบส่วนที่ทับซ้อนกันครับ ลบ15ลบ5ลบ5เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ 15 นะ ก็เอาค่าที่ได้พวกนี้แหละครับ มาทำไงกัน มาบวกกันนะครับ 40 บวก 15 บวก 10 เท่ากับ 65 นะครับ หน่วยเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นอยู่แล้วถูกไหมก็เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นนักเรียนร้อยละเท่าไหร่นะครับ ที่ฝึกประเภทเดียวก็ตอบได้เลยครับ ว่าร้อยละ 65% ข้อ 4 ตอบ 2